ผมขุนเดช ไกรศิรภพบ๊อคซิ่งยิม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา เดือนหนึ่งเลย
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซ้อมอยู่ที่ค่ายไกรศิรภพครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มี พี่ๆในค่ายครับพวก
ก็คือพี่ๆพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ช่วยกันครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ11ครับ
เราสูงเท่าไหร่
145ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
38ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับอเล็ก
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
คือไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ไม่ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
สไตล์จอหมัดเจาะยางครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ต้องมาถีบครับ
ก็ต่อยไปเรื่อยตามสไตล์เนาะล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ครับ ต่อยที่ส.สละชีพครับ
อ๋อที่ลพบุรี
ลพบุรี
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
ชนะใครมา
ชนะกาลีมพีเคครับ
เวทเท่าไหร่
เวท
100 ปอนด์หรือยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ตอนนั้นยังไม่ถึง100 ปอนด์แต่วันนี้มาต่อย100 ปอนด์ สบายสบายใช่ไหมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ 100%
100% เนาะสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเย็นนี้พร้อมปะทะได้เลย
พร้อมครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
ประมาณ50 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ ฝาก FC ช่วยเชียร์นะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่แน่นอน
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ